ขอสวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะ วันนี้เชิญชวนนะคะมารับประทานมากินมาอร่อยนะคะ ขนมจีนนะคะ น้ำยาเห็ด3อย่างนะคะ โอ้โห ดูสีสันนะคะ สีสันสวยงามน่ารับประทานมากเลยเพื่อน ดูสิคะ ขนมจีนน้ำยาเห็ดนะคะเนี่ย เห็ดนี้ก็ใช้เห็ดฟางนะคะ แล้วก็มีเห็ดนางฟ้า เห็ดหอมนะคะ มาต้มนะคะ ต้มแล้วก็มาปั่นรวมกันนะคะ ก็ต้มพวกกระชายพวกอะไรเครื่องที่ต้องทำขนมจีนน้ำยาทั่วไปนะคะมาต้มรวมกันนะคะ ต้ม แต่ว่าเห็ดหอมนี่ต้มต่างหาก เห็ดนี่ต้มต่างหาก แยกต่างหากนะคะ แล้วก็มาปั่นนะคะ มาปั่น และนี่ก็ทำเหมือนขนมจีนทั่วไปนะคะ เพียงแต่ว่าใช้เห็ดนะคะ เป็นแทนปลาแทนเนื้อสัตว์นะคะ เห็ดก็รู้อยู่แล้วนะเพื่อนเนาะว่าคุณภาพชีวิตหรือว่าคุณค่าทางอาหารเนี่ยเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์มากเลยเพื่อนเนาะ เป็นอะไรที่อร่อยแล้วก็โดยที่เพื่อนบางท่านนะคะที่เขาไม่ทานเนื้อสัตว์ก็สามารถใช้แทนนะคะเนาะ ใช้แทนหรือกินอร่อยอร่อยน้ำยาออกมานี่โอ้โหอร่อยมาก อร่อยมากๆเลยค่ะ ก็เป็นอะไรที่รสชาติที่ยกนิ้วได้เลยค่ะเพื่อนนะคะ ยิ่งมากินกับผักเยอะๆนะคะ โอ้โห ผักหลากหลายนะคะ ผักนี่เยอะมากหลากหลายเนี่ย มันเข้ากันดีทีเดียวเลยค่ะ อร่อยนะคะ เป็นอะไรที่ไปใต้นี่ชอบมากเลยในเรื่องผักเนาะ ทางใต้นี่เน้นมากเลยคือเรื่องผักเนาะ ผักก็ผักหลากหลาย ผักชาวบ้านนะคะ ผักนี่เหมือนกับชาวบ้านปลูก แล้วก็เนี่ยแหละก็ซื้อจากชาวบ้านนะคะ หรือแบบเนี้ยค่ะ มากินแล้วมันก็ปลอดภัยด้วยเนาะเพื่อนเนาะค่ะ เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยม วันนี้มีส้มตำ ส้มตำก็ส้มตำอร่อยนะคะ ส้มตำเนี่ยก็มีเนี่ยค่ะ ส้มตำสีสัน โอ้โห มีขนมจีน ชอบมากเลยคือผักนะคะเพื่อน สตอก็มีนะคะเนี่ย ผักยอดหมุยนะคะ ปกติปุ้มเองอะไม่เคยกินยอดหมุยนะ ไปใต้ปุ้มกินยอดหมุยเป็นที่แรกปุ้มก็พวกขำเหมือนกันว่ายอดหมุยนะ เออ กินแล้วโอ้โหอร่อย ติดใจเลยค่ะยอดหมุย กินได้หลายวันเลยเพื่อน <laughs> ติดอกติดใจมากเลยขนมจีนผักนะคะ แล้วก็มีผักเยอะๆ แกงอันนี้ยิ่งชอบเลยค่ะ แกงอะไรนะคะ แกงไตปลาเนาะ แกงไตปลานี่กินวันหลัง แต่อันนี้ขอเสนอนะคะ เสนอเมนูขนมจีนเนาะ โอ้โห นี่ผักแตงกวานี่นะคะ เคี้ยวกรุบกรุบกรุบผักในผักธรรมชาตินะ ถั่วงอก เนี่ย ยอดมะม่วง ยอดหญ้าหลวง หญ้าหลวง หญ้าหลวง ยอดมะม่วงเนาะ ส้มตำสีสันน่าทานมาก โอ้โห อร่อย รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้เพื่อนเราแม่ครัวแม่ครัว เราก็เป็นช่วยเราก็ช่วยแม่ครัวนะคะ เนี่ยกินกันโอ้โหอร่อยอร่อยมากเลยเพื่อนทำกัน3คนนะคะ ยอดหมุยนะคะเนี่ยครั้งแรกของการกินยอดหมุยนะคะ ลองอร่อยเพื่อนเนี่ยเห็นยอดหมุยนะคะ กินกับขนมจีนเข้ากันดีมากเลยเพื่อนกับแกงพวกนี้นะ แล้วก็มีใบเหลียงนะคะ มันปูนะคะ ใบมันปูนะคะ โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ เพื่อนผักเยอะแยะมากน่ากินมากมากเลยนะคะ อร่อยอ่ะ เพื่อนนะคะขนผักมาให้กินใหญ่เลยค่ะเนี่ย สารพัดผักค่ะ ขนาดผักที่อยู่ในโต๊ะนี่เต็มจานแล้วนะคะเนี่ยยังเพิ่มเติมมีผักอะไรอีก มีใบมันปู ยอดหมุยด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ใบหญ้าหลวงนะคะ ยอดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ยอดหญ้าหลวงนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ กินกับขนมจีนนี่เข้ากันดีมากเลยฝาดๆเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่รับชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปุ้มนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ